ท่านผู้ชมที่เคารพครับ หน้าฝนปีนี้ผมเพิ่งเข้ามาที่ป่าภูเพกบริเวณภูเจ็ดหน่วย บริเวณภูเจ็ดหน่วยนี้เป็นสถานที่ที่ค่อนข้างจะเป็นป่าโปร่ง
อืม
ป่าทั้งหมดนี่ต้นไม้ยังสูงสวยเขียวขจี เราสามารถที่จะมาเดินพักผ่อนมาเก็บเห็ดนี่ก็เห็ดหน้าแดง เดี๋ยวผม มีเห็ดน้ำหมากและเห็ดหน้าแดง
อืม
คือธรรมชาติยังดิบๆเดิมๆอยู่ มีคนถามว่าไม่กลัวเบื่อเห็ดหรือ อันนี้ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าผมมากับหิ่งห้อยน้อย เอ่อ Professor of Mushroom นะครับ
อืม
นั้นป่าที่เห็นอยู่นี่ เป็นป่าที่สวยงาม ไม่ลำบาก เราสามารถที่จะ เดินป่าออกกำลังกายรอบแถวนี้ได้ แล้วก็เป็นป่าที่ชุมชนเขาใช้ในการหาอาหารเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ต ขณะเดียวกัน ก็อยากจะเชิญชวนมาท่องเที่ยว การท่องเที่ยว วิถีของชุมชน ด้วยการมาเก็บเห็ด มาเดินป่าออกกำลังกาย มาดูประวัติศาสตร์ story ของ อาณาจักรขอมโบราณ เรื่องนี้ค่อนข้างจะเชี่ยวชาญ และทีมงานเราก็เก่งๆกันทั้งนั้นนะครับงั้นก็ขอเชิญ มาเที่ยวป่าภูเพกบริเวณภูเจ็ดหน่วย แล้วเราก็จะมี การหาเห็ดแกงหน่อไม้ ทำอาหารกิน เราเราจะทำกิจกรรมชงชาในป่าเพกซึ่งเคยทำมาแล้วสองครั้งนะครับในรอบสิบปีนี้
อ่า สุดยอดเลย
ครั้งต่อไปนี่จะเป็นครั้งที่สามป่าเพกป่ากระเจียว เอาเป็นได้ลุงฤทธิ์มาเที่ยวได้ครึ่งทริปแล้วรู้สึกได้
โอ้ครับครั้งนี้นะ หาได้ยาก ที่เราจะได้ สัมผัสความจริงของธรรมชาติ ตั้งแต่เกิดมาจนอายุเจ็ดสิบเนี่ย ก็ไปอยู่สมัยก่อนแต่มันไม่ได้เห็นแบบนี้ เป็นพื้นที่ที่ ที่อยู่เป็นที่ราบมากกว่า ตอนนี้เราได้ขึ้นภูเขา นะครับ มีที่ราบที่ชันที่ อะไรมี สิ่งของธรรมชาติมากมายนะครับ โดยเฉพาะตัวยา โอ้โหประทับใจจริงๆนะครับถ้าใครไม่เคยมานะน่าจะมาลองดู นะครับมาศึกษาธรรมชาติดูว่า ธรรมชาติมาให้อะไรเราบ้าง
อายุเจ็ดสิบแปดสิบก็มาได้
ครับ มันมันไม่ใช่ที่จะต้องเดินเดินยากลำบากนะครับ มันเดินสบายสบาย ได้เห็นต้นไม้ที่เขาที่ที่มันขึ้นตามธรรมชาติเนี่ยเหมือนกับมีคนมาตกมาแต่ง นะครับมันเหมือนมีคนมาตกมาแต่งมองดูแล้วมัน มันสดชื่นนะครับมันสดชื่นในในจิตใจเรามีความเบิกบานโดยที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนนะครับถ้าใครสนใจอยากจะมาก็ ขอแนะนำนะครับ ภูเพกนะครับเขาเจ็ด เขาเจ็ดหน่วยเนาะ ภูเจ็ดหน่วยภูเจ็ดหน่วยนะครับติดต่อมาที่
ติดต่อมา กับชมรมพยัคฆ์คำเลาะ
ชมรมพยัคฆ์คำเลาะนะครับ ก็ยินดีที่จะ มีผู้นำทางนะครับคนในพื้นที่ไม่มีหลงครับบางคนมาเอ้าจะไม่หลงทางหรือเปล่ารับประกันว่าไม่หลงนะครับไม่หลง นะครับป่าไม่ไม่ใช่ป่านั่นเป็นอันนั้นเกินไปนะครับเป็นป่าที่ เป็นพื้นที่ราบ นะครับต้นไม้ โอ้ คนที่ไม่เคยเห็นต้นไม้ไม่เห็นแต่ ป่าคอนกรีตมาดูนี่ของจริงนะครับเป็นป่าป่าป่าจริงๆ
ก็ดี
ครับเป็นป่าไม้เบญจพรรณนะครับมันมีหลายหลายหลายอย่าง
ไกลโควิด
อากาศก็ดี
ห่างไกลโรค
อืม
ภัยไข้เจ็บนะครับมาแถมยังได้กำลังนะครับได้กำลังมีเหงื่อออก
อืม
นะครับสุดยอดผมผมกลัวผมมาครั้งแรกเลยผมว่า
เอา
ผมมีความสุขแล้ว
หายใจรับรับไม่หันเท้าทางนี้
รับพลัง
รับลมรับลมหายใจแรงๆสามครั้ง โอ้
สุดยอด
ยมีแหงมีแหงมีแหง
อากาศแบบนี้ค้นหาเลยครับในเมืองไม่มีหรอกครับ
โอ้โหเข้าป่ามาตั้งนานเพิ่งเจอเห็ดไข่เห็ดไข่เห็ดไข่ก็คือเห็ดของใคร
เห็ดไข่โมเมนต์เห็ดเจ้าสิ
เห็ดไข่อ๋อบ่แม่นเห็ดเจ้าเด้อนี่แหละเห็ดไข่แหละนี่
แท้
ดอกนี่เด้อนี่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 ประมาณใหญ่สามนิ้วมือ
สามนิ้วมือ
เอาผมจะขอเด็ดเฮ้ยลุงฤทธิ์สิเด็ดบ่
อาจจะได้เลย
โอ้โหเหนือน้ำโป้ระเบิดก็เลย ขักเด็กขักเด็กขักเด็กพี่น้องเอ้ยเห็ดไข่เห็ดไข่เห็ดไข่
ย่างมาตั้งนานหาก็ได้ดอกเดียว
หาได้ดอกเดียวนี่แหละเอ้า นี่แหละที่ได้แกงอยู่บ่ แม่แม่บอกเมยที่ได้แกงให้เขากินอยู่บ่มัน
คันมันหลาย
ท่านประธานชุมชนธาตุดุมตรงข้ามกับ สำนักงานท่องเที่ยวมาเก็บเห็ดทัวร์
ที่ปรึกษาที่ปรึกษา
ท่องเที่ยว ท่องเที่ยวเก็บเห็ดมื้อนี้ในป่าชุมชนได้เห็ดนาขาวสองดอกเด้อท่านผอเด้อ โอ้สุดยอดเลย วันไหนจะเอานักท่องเที่ยวมาทัวร์วิถีป่าชุมชนแบบนี้กะมาเลยป่าภูเพกชมรมคำเลาะยินดีต้อนรับเสมอ
ลมหนาวพัดมาอุราพี่ครวญมองเศร้า คิดถึง ภูพานบ้านเฮา ที่น้องเจ้าได้จากมา นางฟ้า ภูพานอันตรธานหายไปแล้วนา เมื่อก่อนเคยเห็นการดา เราเคยสัญญาน้ำตกคำหอม ผานางเมินบัดนี้บ่มีน้องเจ้า น้องเมินสัญญารักเรา ที่เคยเว้าวอนจำนั้นจา เจ้าจากพี่ไป ไม่อาลัยไม่หวนคืนมา ลืมคำพี่แล้วแก้วตาเจ็บปวดอุราที่ผานางเมิน นางฟ้า นางฟ้าลงผู้พานลมหนาวที่พัดโชยผ่านช่วยบอกขานให้น้องคืนมา